ให้พากันละชั่วทำดี แล้วจะเป็นประโยชน์แก่พวกเราไม่น้อยเลยตายไปแล้วเราจะไม่อาศัยได้ละสิ่งเหล่านี้ที่ก่อสร้างไว้แต่วัดแต่วาแต่สถานที่หลับที่นอนบ่อนบูนี่เราเอาไปไม่ได้ทางนั้นละที่ติดตัวเราไปได้ก็คือบาปกับบุญใครสร้างบาปไว้บาปเขาจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรไปเที่ยว ดัดสันดานทรมานเราอยู่ทั่วทั่วไปในทุกภพทุกชาตินั่นแหละถ้าใครมีบุญมีกุศลไปที่ไหนมีแต่เพื่อนแต่ฝูงมีแต่ความสนิทสนม คบค้าสมาคมกับสัตว์กับบุคคลผู้ใดก็มีแต่เป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นผู้พึ่งเป็นพึ่งตายกันได้อย่างสะดวกสบายให้พากันคัดเลือกให้สร้างแต่ความดีไว้ให้ดีใจนี้ไม่เคยตายนะ อ่าร่างกายว่าตายคนนั้นตายคนนี้ตายแต่ร่างกายตายตายเท่านั้นส่วนจิตใจนี้ไม่ตาย พอออกจากร่างนี้ก็ไปสู่ร่างนั้นออกจากร่างนั้นไปสู่ร่างนี้ เหมือนเราปลูกบ้านปลูกเรือนใหม่ปลูกบ้านปลูกเรือนใหม่ก็เพราะว่าเรือนหลังเก่านี่มันชำรุดทรุดโทรมร้างลงไปแล้ว แล้วจะปลูกหลังใหม่ถ้าว่าเรามีเงินมีทองมากเราจะเอาหลังขนาดไหนเท่าหอปราสาทเทบุตรเทวดาสู้ไม่ได้ก็ได้ถ้าเราไม่มีเงินมีทองจะไปสร้างให้อยู่กระต๊อบก็ก็ลำบากอยู่ที่ไหนก็ลำบากไปหมดเลย ไปอยู่ บน ท้องฟ้าก็ไปทุกข์อยู่บนท้องฟ้า คนคนทำบาปไปอยู่ที่ไหนเป็นบาปเป็นกรรมเป็นทุกข์ทรมานจิตใจตัวเองตลอดไปนี่เราจึงพากันให้ระมัดระวังนะ การสร้างบาปไม่ใช่ของดีแต่นักปราชญ์ทั้งหลายตำหนิกันทั่วโลกดินแดนพระพุทธเจ้าพระองค์ได้มาตรัสรู้เป็นศาสดาสอนโลกสอนแต่ให้ละบาปบำเพ็ญบุญ บาปมันเป็นภัยต่อเรามากมาย ถึงขนาดที่ท่านเข็ดท่านหลาบและนำมาสอนโลก ว่าให้กลัวบาปกลัวกรรม มันจะเป็นบาปเป็นกรรมในตัวของเราเองเพราะเราเป็นคนสร้าง ความชั่วช้าลามกก็จะไหลมาสู่ตัวของเราเราจะเป็นผู้เสวย บาปกรรมทั้งหลายเหล่านั้นให้ละเว้นตั้งแต่บัดนี้ที่มีชีวิตอยู่บาปเราก็บุญบาปเราก็รู้บุญเราก็รู้ให้สร้างเสียตั้งแต่บัดนี้แล้วสร้างความดีนั่นแหละตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปการละบาปความชั่วช้าลามกอย่าไปคุ้นกับมันนะ ให้พยายามละทุกคนทุกคนละ บาปบำเพ็ญแต่บุญแต่กุศล แล้วไปที่ไหนก็มีแต่ความสะดวกสบาย เกิดได้พบในชาติใดจะมีบุญมีกุศลเป็นเครื่องหนุนเครื่องบำรุงเครื่องส่งเสริมให้มีความสะดวกสบายตลอดไป จนกระทั่งว่า